นี่มาอันนี้ Isuzu Mu X รุ่นปี 2022 นะนี่รุ่น Active จะอัปเกรดจากรีโมทกุญแจให้กลายเป็นระบบ Push Start นะในขั้นตอนการติดตั้งนี่ก็จะมีกล่องควบคุม นะแล้วก็จะมีชุดสายชุดสายนี่ก็จะเป็นระบบ Y socket นะก็คือไม่ได้ตัดสายครับตัวนี้จะไม่ได้ตัดก็จะเสียบเข้าไปได้เลยเห็นไหมก็จะเป็นปลั๊กเสียบดึงปลั๊กจากที่รถมาเสียบเข้าที่นี่คือระบบก็ใช้ได้เลยเราไม่ต้องไปตัดแปลงสายรถนะครับแล้วก็คันนี้นะคันนี้จะพิเศษเลยมาดูตรงนี้ รถคันนี้ติดตั้งมาแล้ว นะติดตั้งระบบกันขโมยมาละติดมาจากไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมเลือกมาให้ดูสายไฟดูไม่ได้เลยตัดต่อสายกันมายับเลยไม่ได้ใช้ระบบ Y socket แบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดู อย่างนี้เลยมาดูนี่ใกล้ๆนี่เดี๋ยวถอดให้ดูด้วยกันเลย เห็นแล้วจะตกใจ นี่ตัวนี้จะเป็นการขโมยที่ลูกค้าไปติดมาดูสาย นะครับดูสาย ที่ติดไว้นี่ ดูไม่ได้ครับเละเทะไปหมดเลย นี่ สายปอกพันเชื่อมอะไรกันมั่วซั่วไปหมด แล้วก็เดี๋ยวหลักๆเดี๋ยวจะลองแกะดูสักจุดหนึ่งว่า มีการบัดกรีสายไหมไอ้ประเภทพันมาเนี่ยนะครับ นะอันนี้สายเบรกก็ได้อันนี้คือ สายของระบบเบรก ตัวสายเบรกเนี่ยระบบการขโมยทั่วไปจะเอามาเชื่อมเข้าเพื่อให้รับทราบว่าเหยียบเบรกจะได้ล็อกประตูรถได้ใช่ไหมครับ นี่เรามาดูอย่างเนี้ยเบื้องต้นเลยนี่ตัวอย่าง นี่จะปอกออกมาแบบนี้นะแล้วก็ เอาสายไฟมาพันเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ รถมันเป็นรถใหม่ป้ายแดงอ่ะจริงๆมันก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ นะครับนี่ ก็ คาดว่าน่าจะไม่ได้เชื่อมนะไม่ได้เชื่อมเห็นไหมนี่ กล้องเห็นไหมนี่เอาสายมาพันไว้ไม่ได้เชื่อม นะครับไม่ได้บัดกรีอะไรเลยนะอะไรประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็ หลักๆนี่มีอีกชุดหนึ่งสายเข้ามาในนี้เดี๋ยวเลือกออกมาดูว่าเขาทำมายังไง อันนี้ขันน็อตไว้ละเพราะว่า เดี๋ยวจะติดระบบใหม่ของเราเราขันน็อตรอไว้ละ เมื่อกี้ก้มส่องเข้าไปดูข้างในเห็นมีกล่องอยู่ใบหนึ่งกะแล้วว่ามันต้องออกมาสไตล์นี้เลย กะออกมาให้ดูนะนี่มาดูใกล้ๆด้วยกัน นี่ อันนี้คือสายที่ระบบกันขโมยติดตั้งใหม่เขาทำขึ้นมา นี่ อันดับแรกเข้าที่มองด้วยตาเปล่านี่คาดว่ามีตัดแน่นอนสายโดนตัดแน่ๆหนึ่งเส้น นะเดี๋ยวจะปอกออกมาให้ดู นะครับ อย่างนี้เลย นี่เห็นไหมครับสาย นะทั้ง อันนี้จะเป็น รอยเขาปอกสายแล้วก็ เอาสายมาพ่วงเข้าไปนะจะเป็นเส้นนี้ จะเป็นเส้นนี้เดี๋ยวปอกออกมาดู เหมือนกันไม่ได้เชื่อม เห็นไหมครับเอาสายพันไว้เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เชื่อมสายอะไร แบบนี้แล้วก็ เส้นนี้เลยสำคัญสุด โดนตัดเรียบร้อยครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยโดนตัดไปละ ครับอ่ะนี่เส้นสีนี้ สีเหลืองกับสีเหลืองนี่ เส้นนี้มันจะต้องเชื่อมต่ออยู่กับเส้นนี้แต่โดนตัดเพื่อเลี้ยวมานี่ก่อนแล้วก็กลับมานี่ เห็นไหมนี่อ่ะดูด้านนี้ชัดๆนี่ เส้นสีเหลืองตรงนี้กับเส้นสีเหลืองตรงนี้มันจะต่อถึงกันอยู่มาจากโรงงานมันนะเดิมๆของรถ โดนตัดให้ขาดตัดตรงนี้ตัดตรงนี้แล้วก็เอาสายนี้มาพันติดไว้อย่างนี้อันนี้คือเรียบร้อยสายแท้มากับรถโดนตัดไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วนะในงานติดตั้งอ่ะอย่างของที่ร้านเนี่ยจะใช้ปลั๊กแบบนี้มาถึงก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยไม่ได้ไปตัดสายของลูกค้าแบบนี้นะอันนี้คือ ไม่รู้ร้านไหนทำอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้โจมตีใครแต่ว่ามันไม่ถูกทำแบบเนี้ยอันนี้คือไม่ถูก ไปตัดสายลูกค้าแบบนี้ไม่ถูกปลั๊ก Y socket แบบนี้มีใช้เยอะแยะไป นะครับอันนี้คือโดนไปละ นะไม่ได้เชื่อมด้วยเอามือดึงเบาๆก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้เชื่อมสายไม่ได้บัดกรี ให้ตัดสายลูกค้าแล้วนะอย่างน้อยก็บัดกรีสักหน่อยก็ยังดีนะ ถ้าใช้ไปแล้วสายเขาหลุดรถมันก็สตาร์ทไม่ได้สายเส้นนี้เกี่ยวข้องกับการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะสายเส้นนี้ นะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวทางร้านจะทำการเชื่อมต่อกลับให้เหมือนเดิมให้แล้วก็เก็บสายให้ แล้วก็ติดตั้งโดยการใช้ Y socket เสียบเข้าไปนะก็จะไม่ทำแบบนี้ อ่ะนะหลุดละ นี่สายเส้นสีเหลืองนี้นะ มันจะต้องต่ออยู่กับสีเหลืองเส้นนี้แบบนี้ถ้ามาจากโรงงานเดิมๆจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้โดนตัดไปละเรียบร้อยในส่วนตรงอื่นก็น่าจะมีตัดหลายจุดแหละเดี๋ยว เราตามไปดูแต่เท่าที่เห็นนะจะมีตัดแล้วทันทีตรงนี้ ไอ้ตรงนู้นอาจจะไม่ตัดอาจจะแค่ปอกแล้วก็ต่อสายนะแต่ต่อก็คงไม่ได้บัดกรีไม่ได้อะไร นะครับนี่ดูระบบสายเละดูไม่ได้เลย อ่ะอันนี้ เซตระบบให้ใหม่ละแล้วก็ติดตั้งเป็นระบบ push start เข้าไปแทนของเดิมรถนะครับ ทีนี้ฝาท้ายนะเวลาเราเปิดฝาท้ายกดค้างไว้เลยเดี๋ยวฝาท้ายขึ้นโดยไม่ต้องกดสายคลายล็อก3ครั้ง กดแค่ครั้งเดียวแบบนี้เลยฝาท้ายเปิด คือก่อนหน้านี้ระบบที่ติดตั้งมา มันจะต้องคลายล็อก 3 ครั้งเปิดฝาท้าย คลายล็อกอีก 3 ครั้งปิดฝาท้าย อันนี้ของเราติดตั้งระบบ push start เข้าไปแล้วก็เซตระบบให้ใหม่ นะให้มันกลายเป็นกดครั้งเดียวแล้วลงเลยครับ กดค้างไว้แล้วก็ปิดเลย อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัวปุ่ม push start นะครับเราติดให้ด้านซ้าย ติดอยู่ด้านซ้ายเลย ตรงนี้ก็จะมีฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับปิดรูตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย ตัวปุ่มแล้วก็ไปติดให้ด้านนู้น นะครับ ครั้งอ่ะมาละมีเสียงละ ล็อกหนึ่งครั้งมีเสียงคลายล็อกมีเสียงสองครั้งนะครับ ส่วนฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็กดค้างได้เลยครับ
กดค้าง
กดค้างได้เลย คำสั่งกดค้างเขาก็เปิดที่ท้ายเลย ครับ ปิดฝาท้ายก็กดค้างได้เลยครับ กดคำสั่งค้างเลย
แล้วกดตัวเปิด
กดค้างไว้3 วิครับครับปิดเปิดได้เลย ไม่ต้องกดซ้ำๆเข้าไปกดแค่ครั้งเดียว แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย มันจะทำงานได้2รูปแบบ รูปแบบที่1คือ สตาร์ทแล้วประตูไม่เปิด รูปแบบที่2สตาร์ทแล้วเดินเข้าใกล้ประตูเปิดได้ สมมติว่าเราสตาร์ทรถเสร็จเดินถือรีโมทเดินเข้ามาเขาสามารถเปิดได้ กับถือรีโมทเดินเข้ามาแล้วเขาไม่เปิดเขายังคงล็อกประตูอยู่มันจะมี2รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1ประมาณนี้ครับเดี๋ยว test ให้ดู สมมุติว่าเราขับรถมาถึงปลายทางใช่ไหมครับ เราขับรถมาถึงปลายทางเสร็จดับเครื่องยนต์แล้ว เอารีโมทลงมาจากรถถือรีโมทเดินไปด้วยเลยแล้วเราไม่ล็อกรถมันจะ auto lock ให้ครับห่างจากรถ3 เมตร มันจะล็อกรถอัตโนมัติใช่ไหมครับ ในระยะที่รถล็อกอยู่อัตโนมัติเนี่ยรีโมทกดได้20 เมตรกดสตาร์ทเครื่องระยะไกลได้เลยกดสตาร์ทจากนี่เลย ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ
แอร์เลยได้ไหม แอร์เลยแอร์รอ
ถ้าเราถือรีโมทเดินเข้าใกล้เขาจะเปิดประตูให้ขับได้เลยอัตโนมัติเลยครับ นี่เลย ประตูเปิดขึ้นไปขับได้เลย ครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องแบบ auto คลายล็อกประตูด้วย ครับแล้วมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ อีกรูปแบบหนึ่งคือเราดับเครื่องยนต์เสร็จลงจากรถปิดประตูสนิทไว้อย่างนี้เอารีโมทล็อกไว้ มันจะไม่เป็นอัตโนมัติครับเราถือรีโมทเดินไปเดินมามันจะไม่คลายมันจะอยู่อย่างนี้เลยล็อกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องครับ กดสตาร์ทเครื่องกดค้างไว้3วินะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทเสร็จรีโมทจะเข้าใกล้หรือจะห่างยังไงมันก็จะสตาร์ทไว้แล้วก็ล็อกอย่างนี้ไม่เปิด นะครับการสตาร์ทรถมี2รูปแบบนะครับก็จะคลายอย่างนี้เลยเราเอารีโมทเข้าไปในรถมันก็ไม่คลายครับจะอยู่อย่างนี้เลย นะครับจะคลายล็อกก็ต่อเมื่อเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับเปิดประตูเข้าไปขับแค่นั้นนะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราเอารีโมทกดสตาร์ทเครื่องไว้ถ้ามีคนบุกรุกเข้าไปเขาจะดับเครื่องเลยไม่ให้ใช้ แต่ถ้าเรากดคลายล็อกแล้วขับรถได้เลยไม่ดับนะครับอย่างนี้เลยอ่ะเราล็อกไว้ งัดเปิดประตูจากข้างในเข้าไปยังไม่ได้คลายล็อกรีโมทขึ้นรถปุ๊บเขาดับเลยครับ เครื่องยนต์เขาก็ดับไม่ให้ใช้เอาไปไม่ได้นะครับ
ขโมยไม่ได้
แล้วก็ถ้าจะสตาร์ทคือต้องคลายล็อกแล้วเพราะตอนนี้ก็ยังสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับต้องคลายล็อกแล้ว ถ้าเราใช้รีโมทกดสตาร์ทแล้วเรากดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับเขาจะไม่ดับเขาจะให้ขับได้แต่ถ้าเข้าไปโดยยังไม่ได้กดคลายล็อกเขาจะดับเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หลังจากเรากดสตาร์ทเครื่องเสร็จเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ใช้รถอีก10นาทีเขาจะดับเอง แต่ถ้าเราต้องการดับก่อน10นาทีก็เราก็กดปุ่มที่เราใช้กดสตาร์ทเหมือนเดิม
กดค้าง
กดค้างไว้ครับ คือถ้าเราไม่ใช้อีก10นาทีดับ แต่ถ้าเราต้องการดับก่อนก็กดได้เลยนะครับหรือถ้าเรากดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับก็ขับเลยไม่ดับนะครับเราต้องการดับกดปุ่มเดิม3วิ เครื่องยนต์ก็ดับไปเลยนะครับ ถ้าจะขึ้นรถก็กดคลายล็อกเองนะครับ ทีนี้ตัวปุ่มอยู่ข้างนู้นครับต้องดูข้างนู้น ปุ่มอยู่ด้านซ้ายครับพี่ดูด้านซ้ายถึงจะเห็น ตัวปุ่มเนี่ยถ้าลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับต้องเหยียบเบรกด้วยนะถ้าเหยียบเบรกไฟรอบตรงนี้จะติดขึ้นมา standby ครับอย่างนี้เรากด1ครั้งเป็นการสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องอัตโนมัติให้
อ๋อครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับแล้วก็ปล่อยได้เลย นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราขับรถเขาจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้ทั้งคันแล้วก็ ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แล้วขับรถไปสมมติว่ามีธุระด่วนเลยแวะเข้าห้องน้ำต้องการเข้าปั๊มผู้โดยสารหลับหมด ไม่ต้องเรียกใครเลยครับลงมาจากรถอย่างนี้นะเอารีโมทออกมาด้วยนะ ปิดประตูไว้ครับ ล็อกไว้ เดินไปธุระได้เลยล็อกรถไว้งี้แหละผู้โดยสารนั่งหลับอยู่ปล่อยหลับไป เราไปเอารีโมทไปห่างจากรถแค่ไหนก็ได้ไม่ดับ นะครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับถ้าเราจะดับคือต้องขึ้นมาดับเองบนรถนะครับแล้วก็
อ๋อ
ตัวปุ่มนะครับถ้าในรถมีเด็กเด็กซนหน่อยมากดเล่นไม่ดับนะครับกดได้ กดเล่นได้เลยไม่ดับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทอยู่นี้ตลอดไปนะครับกลับมาที่รถกดคลายล็อกขึ้นไปขับต่อเลย เปิดประตูเองได้เลยขึ้นเลยเองลงเองได้เลย นะครับเครื่องยนต์จะดับ <coughs> ต้องเหยียบเบรกด้วย
ต้องเหยียบเบรกตลอด
ใช่ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ดับครับกดเล่นได้เลยถ้าจะเหยียบเบรกเข้าไปดับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ใช้เปิดไฟรถแทนกุญแจเลย สมมติว่าเราจะเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดเลย กดเข้าไปไฟจะฟ้าสีฟ้ากระพริบกระพริบ กดครั้งที่หนึ่งเป็น ACC ครับวิทยุเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ดูตรงนี้จะชาร์จได้ กดครั้งที่สองครับเป็นสัญญาณไฟ on ครับไฟทุกอย่างเปิดหมดเลย แต่ไม่สตาร์ทครับแค่เปิดไฟ กดครั้งที่สามปิดครับเราจะวน ครั้งที่หนึ่งเปิดครั้งที่สองเปิดครั้งที่สามปิดเขาจะวนอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้หลังจากเราติดตั้งระบบ push start แล้วนะครับ เวลาเราจะขยับคันเกียร์เนี่ย กุญแจมันซ่อนอยู่ในนี้ เราขี้เกียจดึงออกมาเราใช้ไฟฟ้าสั่งก็ได้ แต่อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่คือต้องเอากุญแจมาเสียบก็ถึงจะขยับได้ปกติ เราสามารถใช้ปุ่ม push start สั่งเลยก็ได้ครับ หรือว่าต้องการเข้าเกียร์ว่างใช่ไหม หลังจากติด push start แล้วก็ปิด แล้วก็ลงจากรถล็อกไว้ ทีนี้รถจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างคือเกียร์ N แล้วก็ล็อกไว้เข็นได้อันนี้ตำแหน่งที่เข็นได้
อ๋อไม่ใช้กุญแจแล้ว
ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะครับ จริงๆมันต้องใช้อยู่แหละ แต่เราไม่ต้องใช้ก็ได้ นะครับ แล้วก็กลับมาที่รถพี่ลูกค้าก็สามารถบีบแล้วผลักขึ้น P แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลย นะครับ อันนี้ก็สตาร์ทได้ปกติละ หรือลูกค้าจะสตาร์ทที่ N เลยก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเกียร์ว่างจริงๆควรจะขึ้น P หน่อยเพื่อกันมันไหลนะครับ